ก ก.ไก่ เธอพูดถูก อยู่ไหน บ บอใบไม้
โบเบมือ
เยี่ยมมาก เธอหาเจอไหม ด ดอเด็ก
เอออันนี้มันเป็นฝรั่งปะเนี่ยฮะไม่เอา
ผิด กรุณาลองอีกครั้ง เธอหาเจอไหม
ดอเด็ก
ด ดอเด็ก
ดอเด็ก
โดดิ
ดอเด็กอยู่ไหนนะ
ก็เตะอยู่
อ๋อ อันนี้อะไรคะ
อืมตาเตะ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง เธอหาเจอไหม ค คอระฆัง
เธอหาเจอไหม
เธอพูดถูก อยู่ไหน น นอหนู
น้องหนูตาโตอยู่ไหนพี่ อ่ะหนูเข้ารังไปแล้วเนี่ย
หายไปแล้ว
นอนหนูอยู่ไหนลองดูแถวนี้สิ
หนูหายไปแล้ว
แถวนี้มีไหม แถวนี้มีไหม
แล้วหนูแล้วหนูไหน
อยู่ไหน น นอหนู
แถวนี้มีไหมคะ
เยี่ยมมาก อยู่ไหน ว วอแหวน
ตัวเป็นจำเล่
ยอดเยี่ยม เธอหาเจอไหม ค คอนกฮูก
หนูนี่
มหัศจรรย์
มหาสัตตา
อยู่ไหน ท ทอผู้เฒ่า
พระพุทธเจ้า
เขาเท่าตาโต
เล่
ต้อง
มันว่าปาสวัตถุ
เธอหาเจอไหม ต ตอปะตัก
ตปตา
โอ้ ผิด กรุณาลองอีกครั้ง
พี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 กดถูกแล้วค่ะ
เธอหาเจอไหมต
พีพีกดถูกแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มือไปโดนปุ่มอื่นก่อนเอากดที่เดิมสิคะ
ตอปะตัก
ไม่ใช่
เอ้า ผิดอีกครั้ง เธอหาเจอไหม ต ตอปะตัก
ตอประตากเมื่อกี้พี่กดอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะหลังกดอีกทีสิคะ
ถูกต้อง
จ้าถูกแล้วพี่กดถูกแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้มือไปโดนปุ่มอื่น
อยู่ไหน พ พอสำเภา
พระสัมภาพระสัมภาอยู่ไหนไม่
โอ้ ผิด กรุณาลองอีกครั้ง อยู่ไหน พ พอสำ
เล่
ต้อง เธอหาเจอไหม รอ รอเรือ
เรือ
เธอพูดถูก เธอหาเจอไหม
นั่งลงค่ะนั่งลง
รอ รอจุฬา
นั่งลง
ป่า
ไม่ใช่ปอปา
ผิด กรุณาลองอีกครั้ง
ลอจุลา
เธอหาเจอไหม
ลอจุลาอยู่ใกล้ใกล้
รอ รอจุฬา
ใกล้ตัวอะไร
ก็ตัวตัวนี้
ใกล้ใกล้ออ่าง ออ่างอยู่ใกล้ตัวอะไร ฮอนกฮูก
อืม นะฮู
ลอจุลาอยู่ใกล้ๆออ่างกับฮอนกฮูก
อันนี้ล่ะ
ลองดูซิใช่ไหมคะ
ไม่ใช
ต้อง
่
อยู่ไหน นอ นอแนน
อื
นอนเนนไม่มอง
ม
ต่อเต่าต้องนิมนต์
เธอพูดถูก อยู่ไหน โถ โถถัง
ถาม
ถอฐานเข้ามาลอง
แต่ก็ไม่หลักก็ว่านี้จะไหม
อันไหนคะ
อันอันนี้จะถึง
เมื่อกี้ต่อประตักแล้วก็ใกล้ๆกับถอฐานเลยนะ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
ถอฐาน
ถ้าถามอันนี้ใช่ไหม
อยู่ไหน โถ โถถัง เยี่ยมมาก เธอหาเจอไหม ปอ ปอปลา
ปอปาเล่
ยอดเยี่ยม อยู่ไหน ยอ ยอผู้หญิง
อผู้หญิง
ยอหญิงโสภา
นั่นหญิงเสือพา
ผิด กรุณาลองอีกครั้ง
เอาข้างบนสิ
อยู่ไหน
ข้างบน
ยอ ยอผู้หญิง
แล้วแล้วผู้หญิง
เอ้า ผิดอีกครั้งอยู่ไหน
อันนี้คอคน
ยอ
อันนี้ตัวอะไร
ยอผู้หญิง
อันนี้จะไหม
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง เธอหาเจอไหม ขอ ขอขวด
หืมขอขวดอยู่ไหนคะ ไหนท่องท่อง
เล่ไม่ใช่
เธอพูดถูก อยู่ไหน ขอ ขอไข่
อุ้ยขอไข่
เยี่ยมมาก
อย่ามา
เธอหาเจอไหม ทอ ทอมอนโท
ทำไมทำแบบนี้ใช่ไหมเล่
เธอหา